สารวันพ่อนะคะ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงที่สุด หนูรักพ่อที่สุดมากค่ะ ขอให้พ่ออยู่กับหนูไปนานๆค่ะ
แล้วหนูจะเป็นเด็กดีไหม
เป็นค่ะ
เรียนเด็กดีแล้วทำไง
ต้องพูดจาน่ารักค่ะ
ค่ะ แล้วเรียนยังไง
เรียนเก่งๆค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
โอ้โห ของพวงมาลัยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะจุ๊บก่อนอ่ะนี่นี่ใครวาด
อันนี้หนูวาดกับแม่เองค่ะ ตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ วาดให้พ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็เอากล่องมาเซอร์ไพรส์ค่ะ
อืม มาจุ๊บทีอืมอืมขอจุ๊บหน่อยมั้งอืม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 เก่ง ขอบคุณมากนะคะเป็นเด็กดีนะ
ค่ะ จ้า
อย่าดื้อกับตากับยายกับพ่อ นะ กับแม่นะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะจุ๊บไป
จุ๊บ